บันนี้วันที่หนึ่งเมษาสองห้าหกแปดครั้งที่89ดสิบเก้าข้าพิจาิตดาตุไปบุญขอถวายแสีงสดสยายพระสุภกริจธรรมต่างๆถวายเป็นพุทธาทำาุบูชาสังฆบูชาอาริยะเจมาบูชาแผ่บูชาเท่าไขอที่ของจตรงตั้งวนรีสติริได้มีจามาทิตจิตจในอาคขละอิจฉาในบทสดอย่างตอนนี้วยเอบทสที่หนึ่งชุมนุมเสวลาสัมันาจักะวัในถูอาจารเทวตาสัตมังมุลรคาจตุนันจโ อำเภอพลังตะเกกามีจริญเปรตสีเกตรจทรเขวิมานที่เป็นเกษตรกรรมเมื่รูว่าท่านเคห์ทุนีเขีเตยุมมาใจยันตุเทวตาราภุริยการันนาตีริ่ตาเสร็จที่ยังไม่ได้ตาเมาในจันตุธรรมตวันตโลุยยังไม่ได้ตาธรรมตะวันตโลุยยังพันตาธรรมตวันตโลุยยังพัฒนาบทสุดที่ต่อ ปุจจาวะพันตัยมาในะกาเลนะปพุามิบุยนาอิมานิะกาเลนะธรรมะปุจจัญญาไมอิมานิสกาเลนะทะรายปุจจญญาในบทจที่สามปุทกาพันตัยอรังธรรมะธรรโตเระว่าพุทังพุตังมาวันี้สหัตปโตธรรมะธรรมะลันีจุปิโนโกโตธัมะโตสังขามะมามี ตัิที่สี่บทสวดนามสการเจ้าโมตระตะพตุงหะตูตรมาธรรมมนมตรตะพตุงหะตสมมาปะปะโมตระตะตุงหตูตตนตามบทนี้าสดต้ตารังคูพุทธเจ้างมก็จปธรรมะตางก็จะต่างกันแต่ว่าปฏิยติพุตังต่นงก็จะไม่รู้งตีนทำมังตัางกนจะไรงตินต่างๆกับนันปฏิติพุตังต่างก็จะเป็ตปิติทำมังคัณก็จะปฏิติต่างกันะหลันี้ปฏิทุตจสวดักดียังถานน้าที่มีตารางอังเั้ชมมีตาระนังวาอะไรอีกแต่ละทัศวัฒน์ท แต่จะว่าได้ฝนจะมีฝนตกสะพานน้ำจะเมตัลลังค์ยังสังคมเมทัลลังวลังก์อิจินะแต่จะว่าได้ฝนจะมีฝนตกสะพาบฝนตกซีจีน มหาสมัยไอ้วันนี้สะตายกัรงียารว่าสักวิคติวัตมาวันนี้มหาตาพิูสังเานติปจามันตหพิูสติต่พ่วาันตทัเยก็ธาตุหิเวตยเกุลนัจาโหติวันตังนาพิูสังกันอาจะตุนารุทาวว่ากทีกนั่ทวานังกขาโหิาโบวาราเกวียนลติติวัตนึมหาวันนมหาตาพิภูสังเคราานติปจามันตหพิภูสติเอ่เอ้อาหารเตหีัน เยนะปราวาเตนุปา <an> ังกมยามาอุปสคกับที่ตว่ากตักันทปติกาธาปัยมาอัตขวัตวตาสัยยาตาินามาภาวะโพดิโตธรจิตังวาปะหางปัตสยภาษาที่ตังวาปะหางกมม่เชยไอว่าไม่ราสุทวว่าเตตุเตเวสทนต่ิย่ใหญ่ปราตปวระโตปัตขวังอัตวติเทวตาพโตอภิวาเตตวยกมนตามสุเอตมตางิทิกาเเอเอเทวตาพอดโตสันติเอะมังคตาอาภาสิมา มหาสมิยโยปวนาจันิเทวกายานะมารคราอาตาต่อหาธรรมะธมยังคกสิตาเยวะอวัลเลิตาตังคัมพีอัตคูอัปาราเทวตาวัตสัจติเอมังคาถาพาสิตาลังพิโกวะสมาังสุติตาตโนชุกะมะสายหูสาลิถาวะเนตาหีไอคายหิตะไวเทียเนอยคันติปติตาติอัตคูอัปปาลาเทวตาวนโตสัจจิเอมังคาถาอาพาสิเจลาวะปิกีรัง เฉตวาะขีรังภิะขีรังโอธาตมเนชาเตจันติเกิดทาวิมาลาจักรูมาตาสุตาตาสุนนะคาตยะทัวะปลาติวัตาปโตสันติมังคาถาอาภาตีเอเคเจตุตตาจานักตานาเสเตฆามิสันติปะปายยาภูมิมหายยามนุสสังเทหังเทวกายังปวิปูเรตันติอัตภัวภวภูมิภูอันเตศีพิขุเยกุเยนะสิิาเวทเสสุโลวัตาตุเซวตาสันติปติตาคาหากตางคาสนายะสุสังคายเยติเปวิฆเวอเหตุ อธิตมาทานังอาหารตสมาสมุทตาเตสามปีพะวันตานางเอตามาเยวะเทวตาปฏิสันติบังเอเยสูงเทวสยยะถาปีไมหัางเอตระหิเอปิเตทิกเวพระวิสันตีอนาคามาทานังอาหารโตสมาสมุทตาเตสามปีพะวันตานางเอตัลมาเยวะเทวตาปฏิสันติปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปีไมหัางเอตระหีอจิกิตามิทิกรเวเทวกายจนาามามิทิตายิสามิทิกรเวเทวกาเจนาามามิเทิ สาลีพิกเวีเวายานังนาวานมีตางุนาธาตาทุกันนามัสิกาโรธาสาวิวามสามีตีเอวันพันตติโคติพิภูรนโตกัจัตโพธิงหักวาเอตโทจะาิีโรกับมนุษย์กาสามียัตธาคุมาตัอทิตาเยสิตาสิขัพลังไปหิตัดตาข้ามาติตาปูถูสีหาวารัีนาโอโลมหังหาพิสามุโนโอทาตามะนะสาสุทาวิปัสนะมะ นาวิราพินโยปันจัตเตตัตาวาวะเนกปิตวัทเวตโตมันจะยิสถาเสาวเกศเนรตเต,ตเวากายาพิการปาเตวิชานาธาพิโวุเตจากขปมะกะลงสุตวะสาัาสนาเตสามปาตุระหุยานังอมนุสาสานทัศนาอัเปเกสตามะทักโขสาหั สาอาธาลันตวิสตาเอเกสหาสานาอมนุสานามาธาโสอาเปเกนันตามาตากุทีสาสะพาบุตนาสุตันจตภายายาววิคตัวจะจุมาตโตมันเจดีสาถาตาอเกสลาเนียเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาตาพิโวโยเยโวหังกิตายสาลิชีราหีอนุปูวาโสตตาสหาสา วายะขากูมากาปีระวัตเวอิีที่มันโตชุติมันโตวันนวลโตยาสัตย์ที่โนโมธมามนานภิกามมุิภูนางสมันติงว่านางชาสาหาสายเขมาวัตตายาขานานะโตนิโยอที่มันโตชุติมันโตวันมันตยาสัตย์ที่โนโมธมมนานภิกามมุิภูนางสมันติงว่านางสาตาคีราติตาหาสายยาขานานะโตนิโยที่มันโตชุติมันโตวันวันตยาสัตย์ที่โนโมธมามนานภิกามมุิภูนางสมันติงว่านางอีเจเตโสสาหาสายยาขานานะตตนิโยที่มันโตชุติมันโตวันมัน ยัสสัตว์ที่ลงโมวมานัอภิการมองค์นา้นำสมติงว่านางเปสามิตาปัญจสตายาขานานาตวนิยชิตมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัตว์โมตมานางอภิการมองค์นา้นำสมติงว่านางคุรีโรราชาไกโยโตเวปุตตะลานิเวตานังสิโยนางสัตตาสหัสสังยาขานังไปยูปัสติกคมพีโรราชาไกโยโตโสปาคาสสมรติงว่านางคุรีวัญจติสังราชาตาลาโสปตาสติคข้ะพันนอติปติมหาราชายยะสติโตผุตติดตัด สัพพะกอริจามนามาหาภะไรที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตสิโนโมทมนาวิฆาโมทิคูนาสมันติวันนางทักษีนันจติสังราชาวิรูโตตัดปะสาสติคุมพระพนาติปติมหาราชายาสติโกภูตตาติตตสังกอรวจามนามาหาภะไรมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตสิโอมโมทมนาวิฆาโมทิคณนาสมันติวันนางปักษีนันจติสังราชคุวิรูโตตัดภาษาสติคุมพระพนาติปติมหาราชายาสติโกภูตตาติตตสังกอรเจามนนามา มหาภรัยที่มันโตชิดิมันโตวันวันโตยัสัตโนโมธมานางอภิชารมุนวิภูนางสมันติงว่านางปูตาเลยนทัตติสังราชากูเวโรตัปสาสัตติทักขานาติปติมหาราชายักษ์เสปุตติปติพักรวยตัสสะภักรวยจันลนามหาภรัยที่มันโตชิดิมันโตวันวันโตยัสัตโนโมธมานางอภิชารมุนวิภูนางสมันติงว่านางกุริมาทีสังทัตตาถูทักทินาวิรุตักโถทัก ปจิเมนะวิรูปโขกูเวโลตัลังสังจะเตมหาราชามันตาเจตุลทิจาธาลัมมนาอังคสุวัณเนกปิวัตเทวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจะนิกาสาถามายาคูเกณทูเวเกนทูวิทูจะวิโตตหาจันทนกรมมเทโทจกกิโนมัทูนีมัทูจัปนาโทโอปมยโยจเทวัสุโตจะมาตาวิงจิตตาเสโนจักขัพโพนะโรราชาชโนโสโพอาคูปัญจสี โอเจวัดติมพะรูสิยาวัชาสาเอเตจันเขฉจราชาโนคขมา,าพาทหารยาชุพีโมธมานาพิกามูพิขุนางสม,มันติงวินาอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหาตัพระกากาพระรัตตาอาคูปายคาตหาย,ยาติพิยามูนาทาัลตลัตถาจาอาน ภูน,หา,หนา,คาคายัสสัตติโนเอราวัณโนมหานาโคสโอบาคาธรมนติวนางเยนาคาราเจทหาสาหารติทิปาทิชาปาัีวิตุตาจักภูเวหายัสาเตวนามัชฌาปตตาจิตตาสุปนัยติเตสะนามขยายันตธาราคะราชานามาสิทุปนัโตเขมามะกาสิพุทธโธสารหาหิวัจะหิวปวะหะ ยันตานาคาสุปันนาสามานามาการสุพุทธทางชิตาวชิรทาเถนสะสหมุทางอาสุราสิตาปาตาโลวาสวาวัเศเทอิทิมันโตยัสสัตติโนกาลกันจะมหาพิธมาอัสุลาธา,านะเวคัสาเวปจิตติสุติจิตนาลาโทนมมจีมหาตัดตามจาปผริปุตานางสเพเวโรจะนามกาสันเลอจตาวาพระดนเสนา,าหู พระธาหมูป่าข้าวหมูสามโยธาน,นิพพัทธันเตปิขูนางสม,มันติวินางอาโปจเทวาปทวีจเตจวัยยวโยตา่ะครับ วารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสัสหาเมตตากุณกายิกาอาคูเทวายัสสัตทิโนทัศเจตตากายาสัตยานัปัตนี้นุ่ยท okay. um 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 ี่มันโตช่นที่มันโตวันและวันโตยัสสัตติโนโมตมานังกามุนขูนัสมติงว่านางเวทูจะเทวาตหาริจะอาสอาสมาจะทูเวยามาจันทัสูปันิสาเทวาจันทัมาคูปุระคิตาสุริยาสูปันิสาเทวาสุริยามาคูปุระคิตานักขันตาิปุระคิตาวาอาคูมันทะ ทาราหากาวะสูนังวาสโวเจตโตสกูปาคาปุาเเริทโคท่าเสตทาสาทากายาสเปนานัปวันเนอ,อิติมันโตจิติมันโตวันวันโตยาสัตสิงโมทมามนังริการมุงพิขูนสมันติวินางอาถาคูสหภูเทวาชะละมคิสิกีขาลิวะอาธิสคขาจารุชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวะลุนานสหธรรมะจ่าธาาิตาจานิจักกะสุเดยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนชิโน ทัศเสตทัศสากายาสเพนานาตวันินโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสัติโนโมธมานังอิการมุงภิขุนังสมนติงวินางสมนามหาสมนามนุสสัมนุสุตตมาคีฆาปทูสิกาอาคูอาคูมโนกทูสิกาอาถาคูหาลโยเทวาเยจโรอิตวาชิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายาสัตติโนทัศเสตทัศสากายาสเพนานาตวันินโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังอวิการมุง พี่คูนางสมันติงวินางสูกาอลุมหาลุนาเวคอาคูเวคานัสสาสหะอวธาต่าเคยหาปาโมขาอาคูทเทว,วาวิจักขานาสหามัตตาคา หาราคาจานิษฐกาจายัสสติโนท่านายาอาคาปชุนโนโยทิกาพวิวัสสติทัศเสตธาชาคยาสเพนานัตนนิยนที่มันโตชุตมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังพิการมุพิภูนังสติวินาเขมียะติใจยาไม่ทานทกากาจายัสสติโนพระภิกาอะการามาเสถาอุโธตินานันอาสวะนิมาลัสติโนอาคูอาถาคูบาลานิมนาชัตเสตทาชาคยาสเพนานัตนตนนิยนที่มันโตชุตมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังพิการมุพิภูนังสมณีวินาชัตเสตเทว นิกายาสเพนานะวตนิโนนามันวะเยนะอคันจุเยจันเถชาทิสาสหะอาวุธชาติมาขขีหลางโอฆาติตะมะนาสว่างคาเขโมฆาตตาลางนาขัังแจห่างว่าอสิตาสิตังสุภัมะปรมตโตจาบุโตอิทธิมัตโตสหะ านางกุมารติโสจัตโสภาคัสมันติว่านางสหัสภามลกานังมหาภามัทิติตาุปปันโนชุติมันโงที่จะมากายโยยัสสัติโตทัดเสถาอิสราคูปันเจกะสาวัตวตโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิตโตปาิวาริโตเตจัดสัพยาิการเตถิถิเทวีอัมมเกมาลเสนาพิการนามิปตะการหะสมัธียะ เอถากันหาถาพันทะถาลาเคนะพันธมะมัตถูสะมันตาปริวาเลถามาโวมุดจริงถาโกจรัง,งอิติตตถามหาเสนงกันหาเสนาเปตะย,ยิงปารินาตะละมาหัดจัดสลังกตะวาเคระวังยะถาปะวุสสะโกเยตุทะนะยันโตภาสวิชุกโกตทาโสปัจจุมาวันติภู สังคูโทอาศัยยังวะเศรษฐะจัตสาภายายะวะกิตวานนัจจตุมาตตะตะวมันเจติสัตถาเสาวเกศเสนรเตมาลเสนาพิการปาเตวิชานาถาวพิฆวเตจักขปมะกรุงสุตตะวัพุทธสาสนังวิตาลาเคหิปัจจามุเนสังโรอัมปีอิทายุงสาเพวิชิตาหังฆามาภยาติตายัสสัตถิโนโมทันติสหภูเตติสาวเกเตเสนเตเี อดืที่แปดทำมาจากกาวันสุเอวาเมสไตรการคามีาพาวาพาณิเซอยูอย่งั้นมีคาทายเตระโ่่าวาปัญจาวเครปิขูปันจารปิขูอามันเตตเทิทเวมีปิขุอัตเตปัสิเตนะเสวิตาพาย,ยุใจยังกามีตุกัมเรนูคามโมหิโนความค่ะ คำโมโกจุตานิโยอนานิอนตตเสนโยจายังอัตานิฐานนิโยโคทุโคอนานิอนตตเสนิโตเอเตเตพิเวอุโคอันเตนุปะคามามัจิมาปฏิปทาคาเตตัมุตตาจักุปะนิยะนะอุปะสมัยยะพิญญาญาสัมโพธายะนิพายยะอันตติอัตมาจัตตาพิโกเอมจิมาปฏิปทาคาคาเตตัมพุตตาจักุปะนิยะนะอกูสินะอภิญญาญาสัมโพธายะนิพายยะสัมวัตติ อายามีวอริยออกกังกมัทโเยที่สัมมทิติรมสสมจธตมะวนตุตมะสุธมะยมธมะตติตมะตมทิอายางโขสัมมิทสมัปฏิปปตระตะกาเตมิตรตะกุกันยานก็มายาปิญาญาธรมุยญาณมะเนียรติอีดังกุปนาปิกุสัจจธรรปุถุปิสุขามะนัปปิตุขละปิเจตโตโลทมายาสาปิตุกขปิจตมโยโภตุโภวิปโยโภตุโภวิจามิจังมะตบะติธรรปุกันตนาปุิปทานนันตุขคจังกปนาปิกุโยอาย นันติราคัสหะคัตตาตลาตลาพิธันทินีสยยะทิธารามตันหาปวัตนาวิปวัติทิทังโคปนัพิโกยวทุ้นในวงสะยะกังเยโยตสัยยตาัยยเสศวิราชานุจาโคปันเนิดสัโครูเตอนี้วาทิธังโคปนัพพิโกยวทุ้นในวงคำนี้มีปฏิปทาอริยสัจยะมีวะายอวะเงคิโกมโคยทิธังสมาธิติจามันตังกบตมะเจตธรรมะกัมโตธรรมะจิวธรรมะยมุตังมะปกติธรรมะแตไม่ใช่ธรรมะทิจังโคทุายะสัจจันตเมธิโกยบุคยานันโนสตเตสุทำไมจั วิชาตที้อโลโกทัพติฏังโขปินิยางทุกันอยาจจันเยายยันติเมตุยบุเรนันุสตเตตธรรมเมตุจักรโทัพพิยาธงทัพพิปัญญาทัพีวิชาทัพพทโลโก้ปัังโขปในทางทุกใครอยากจะจัเยียยันติเมตุวยบุเรนันุสตเตตธรเมตุจจกุโทัพปทิยานรงทัพปทิปัญญาทัพวิชาทัพปทิ บญยาทัปฎีวิชาทัพปิโกโคทัพปฎิทางภูมคุณโยอยะสัจันติเมวิเคเมวุเหนะนุสุเตตุทมิจักุทัปิญางเทอรปิบรยาทัปิวิชาทัพปิโโคทัปิต่างโคนิเนทางภูมิคุณโยอายะสัจจะหาตพปิเมวิเคุเพนะนุสเตทมิจักรุทัพปิยะณองทัปิบยาทัปิวิชาทัปิโโคทัปิต่งโคนิยังทงูมิคุณโยอายะสัจนานติเมิเย พ่กาเวบุเวนะนูกเตเุมีสุจริก็ุัพปิญาณเราทัพปิญญปัญญาทัพิวิชาทัพปิงอโลโก้ทัพปิญต่างโผลเนิ้งทางพวกคนนมันคำจิกตามมันในเมยพิการเว็บุภเวน่นุสเตเตคุธรมีสุจริตคุณทกพปิญญาณเราทัพปิญญาปัญญาทัพปิวิชาทัพิอโลโก้ทัพปิตางโผลิงทางทวกคนนี้มัน ผูนคี้โราออยาสัจจะปฏิจจคติมีวิจารมุงเอโยนสุดตจทุตามีจากคุณก็ไปดิยานังธรรมทุิปัญญาทุติวิจา ทัพพีโลโคทัพอีกทางทุกันมีคำมีปฏิปดาอายะเศิเมวิกเมมุเนันนุสเตุมจกูทัพาณังทัพปัญญาทัพพวิชาทพพโลคทพตางโคเปนทางทุกคนมีคำมีปฏิปดาอิยะเัจษฐิาวันติเมวิกเมวุเนั้นนุเตทุธมจกูทีาณังทัพปัญญาทัพพีวิชาทโลโคปัพฏตางโคเมนทาทุกคนมีคำมีนีปฏิปดาอายะเัรษิาวิตันติเมวิกเมวุเนั้นนุสตเตตุธรรมีตุจักขูทัพพียาวัง มีพิเศษมีตัที่ยัดแตเจ็ทุกเยาวันที่บันว้างเราเทาว ถว่าจะปกาสัญญาเราอาจจะนงยานทัศสนาถูสรงอโหสิอะิว่าตะหันทีเรเทวเกลกรมะเกตมะเมเกตมะเมยปะชายะวนุสัยเอนุตัลังสัมมาตมพื้ิอวิุโูปัญญานยาตองจากขอมีผ้เกอมสุสุยะสัจเจตุเวันทีวกลกวังกสวาิตกายได้ยะถ้าพทงยาณัสนาถูกสตังอโหสิอาตาหังพิเกเรตะเทวเกลเกจธมเกตธรรมะเม่เกตธรมะเมเทวนุสัยมอนุตาลังสัมมาตมพื้ิอวิจุโูปัญญาสิ่งย ทัานสนาวุทปารติอัคคุเมวิมุตติอายามันนชาตินาสิพามุนดพโมตัทิมภูจะพรควานตมนาปัจัยพิุรันโตภาจางท่ันมาสึนปามนยนั่ึมมันในอายักรัมะูปยวิรัชมีตนางทำมาจากคุงทาปติยังกิจแต่มุเยัพสภตังนี้จะทมันแต่เพาว่าติดะจ่าตาทรมจะเกวุมาเทวสตาวตุตอิศมตาภาราียิกเมมิคาดยนุตตลังธรกมจกรรมก็วัติยังบริวัติยังมันนี่ละว่ามันนี้วราเอาไว้มาเลีนะวนาควนามนพาน ตวจะตมหาราชการที่วัดสัตว์วิถงจะตูวหาเงี้ยนเทวนางุตตวะตาวิติต่วัดตัตววิถึงตาวตตเทวันัันุตตวเยาเทวตสัตววิถึงเยาวะเสุตัทวนังสุตังจตตวติตาีวสัตวตตาเทวังสัตว นี่มารตีเทวสันสาวหลือมีวัตีนางเทวนางสัตว์ทางตะวันออกภารณีวัาตีเทวสันสาววปดงปะวานีวัตีนางเทวนางสัตทางตวักพมกายิกาเทวสันสาวสุงเอตามพระพุทธทานนิจเจียรกเมมิคาตาเยอนุตรังธรรมจักกงปวัติตังอริวัติย่างสามนนาวาพมมณีนาวามาเรนาวาพมมนาวาเคนาวาลูกัสเมตีตีนาเตนักเตนะเตนามุเตนายาวาพมมลกาตัอภูอภูจิออยะสัตตาอัศีโลกาตุสังกปิธรัมคิธรมมเวติอบบานโนเจโอลาโลโอภา ตลกวกัตที่อิาวานั้คือวันนวากบว่าูทานังทนใเตจะตว่กทันอยอันญาติวตกนโยตีตีอิตาิตตกทันยาโทันโยเปตัวนมามังอสีตี วสสดที่อาวุธนุสติที่ปรสาอารสมาสํมโพว่าวิชชจันรณนะสัมโนสตโตลกนอนุตะโลกุลิะธรรมะสาวิตรัสเทวมันตานุทโธปกติบัสดที่ตีทาอนุสติักราลตวตาทมโมตันทิติกะกาลิกาเฮตุโกโอเนีโกปัจจังวิเจปนวิญญาณตีวัสดติเอตาโนตีตังสุปฏิวโนตโตสาวัตังโคจุปนุวโตโตาตังโคยะจปปโนตโตสาวตังโคมจจิปปโนตโตสาวตังโคยะที่ทางจตตาลิปุลิตีปุลิตาปุริตาเก้าอนโัปโน วันเี่ยการนิยนี้ตรังพุทธเจ้าเกตังลูกันตาตีบทตัวที่สองตกัตวาตะกัตวาพุทธลัตตนังอุตสังอุตังวังอิตังเวันัสัตตังพุทธเจชนะสุตินานาสุนโตกตะวัสเพสขาวุตสเมตเตะกตวาตังธรรมละตนังอุตสังอุตสังวังอิตังบริวาหูสมนังธรรมเตชนะสุตินานาสุนโตปตะวัสเพสพยาวุตเม ตุเตสกตวาสังขละต้นงูตังุกังวลลเอาเดยาพนุาสังกตใจนะสวนดานสุดก็ตะวานทัพเพูปอเมทตุเตบทสวนที่สิบสามชินนะบัญชร เชียสตาพุทธาเจตวามารังสวานังจตุสัจจลภัทสังยิปิรุสลาสหันตันหังกลาโชพุทธาตวิสนายาคัสเรปติโตไมหังตะเกเตมุนิสลาศิเตปิโตไมหังพุทโธธรรมโมตวิโรจนะสขบุตโตไมหังอุเดชพุทธกะโลหะตตโยเมนะอรุตโรภิปุตโตจตักเจเนโกจินโยวิเชมขันนุ มคลลนนเจวามื่อเกนในเรนีอาไมหังาสุนันนาราอุโรกับะปตมาโนมงคันว่าเมโสตะเกตตะโตตุัตติสุโยกับังกันสโนสิงจัมนาวิสขมุนิบุกะโลกมากะกบโเทมัเทปิจิตวะกัโซไมะวัฒนเนิจังปฏิทาทีุ่นโรบุญนงคุมีมาเราจปัญจลิชินเทราเจปัญจานีเมชาตาเตติกกรรมมาเซสาวิติมาเจราชิติวตาชินาสาวะเกติปิหาเทยัชิตันตะชินโนราษชะลาชาติเจังมันจะสันติาอัตนังบุรุษ ก็จะปตวอติวามียคุลิมาคันบวาปตอันยงเป็นสุตะกายสัตนงอาติเตปะกกะละเนชินนนาวัตสังตตาปะตะลวัตถะภยจาปะทว่าเซตานวิานันนันตนันตเตสถาวัตเมตกิจเจนสถาพพุตเถปเจริชินันปัญมามนุย์ญาติหงพ่ออิตาเลสภระตานินตุสังสเปเตวะสปายเจวันตโตทุสุโตสะรคจิมานุภาจิตุตรเันานุภาจิตาลิกโตังนุภาจิตตนตะไรอยู่สถมนุปัจาามิชินาปัญเะริต บทตัวที่14ภสี่าหูมหากาง พาะหูสหพินมจจัตตาคุทางคือในาลังที่มลัส่ในอามาคาราที่จะมาทิจราที่วันมุนตันตสนาพุเตะมังคลานิาลากจุติตับพลันติงโมลัปดาละวากามสยักขตายักขันกันตันติจุตันตวิชนาจิตตวามุนตุตันติศาสาพุตเตชมังคลานินาลาคือยู่อติมตถะูตังทาวกิจจคณเมาว่าสุนานุนันตังราเมตตังภูเสกาวิชนาทิตวามุนโตันติศาตนพเตมังคลานิลาอุตกิการมไม่กิดอาตาสุานุนันตังทาวันที่โยชัพ ที่มาตอนนี้ที่พิทงโนที่ตาวามินโทตันเตจัตตาปุตเตจีมงคลานีกต่ว่านกรเรียนอย่กมียาเจจายะกลจันงเจยกายมัจฉนเตเะโมิชนานิตวามินโทตันเตจตาปุเตจมงคลานีตัดจัาวิหายมติตัดัจกว่าตะเป็นว่าทาบีโลบิจามนางอธิปัตตัตญญาปทิปจิปุติิตวามินโทตันเตจัตาปุเตจมะคลานิโกนันโทปานต่คุจามุทงามัยทิงโทเทนะเทแล้วกจะมาธรรมะปัญโตอินทูปเทวิชนานทิตวามินโทตันตาาเมคน กาิโคจเคนะตูหาตะหาพรมพรมมังวิสุทธิทุฏิกาพิจานังยานาคาเทนะวิชินาทิตะวามินินโทตันติสารพุทธเต้ชี่บางคณาณิเอตาปิพุจจยามังคตาอาทคตาโยวัจโนทินานทุเตยตะระเตยมทันติตะวันนเนวิจานิจุปัตตะวานิโมขังทุขังที่เมยยันนโลสปันโหอาหารกุณโกลนาโทุิตายะสัมปะริณังปุเรจวะปะระมิสัมปปะตะมณิโมตะังเอเตนะสัจวัติปนตุเจชยามังคัลังเชยันตโภวิยะมูลีเะรยันนันตะวันโตเอวังตะวัน ปาที่ลังเขตจะบริโมคเลอภิเตเกตพุท่านางอาัประตมติุนังขัตังทุมังขลังสุภาพานังสมุตตังสุะนงสมุตตสุเมงพามจะตังปะทักตินังกายกรรมวัจะกรรมมังปักตินังปักชินังมนุกกรรมังปชิติเตปักตินังปัทตินังขัตตวานละปันตเปปักชินีปะตุสัมะมาณกังลังละประตสัมพะสัมุทธานุภาวนะสระาุเตมนตุเตโพตุสัมะมาณกัลังลักขะตตุตมะเตตาสับนามานุภาวนะกระทาตุเมันตุเตโะตุสัมะมาณกังลังละกระวาตุเตมุเตวตา สีวันตุเตบทที่ถ oui, ึงห้าปฐีคาถายาวเ่วตาสันติวิหารวัตีีทุเอก็เลโพธิกรเลติงติงตาธรรมเทนะพโมนตุจิตาตัวทิงโลเทวิหรแล้วมันตะเลเจ้าจะมาจานาวกันจะพิโกสนาวมีคาถานาปฏิบัตข้าวเัจนานิกรมาจิจลาลาสะนองพุทตะกัันตุเตชาลาพุตธะเยปิจาสพพงสัเวจตาราโตปปะติแกนิยานิการเมองวัลังปะกิจจะเตเปริตุกตะนตุสรให้ยังฆาตุติลังสัตังดามุมธรรมะาจะบุคลาทั้งงต สมุปปวัตยาติตายจะม่รักษตุสำทำโมตับให้ไปทำมจงวุติธรรมปุเรย์มม่ไยปเวทิปปะสรงโอตุสำให้ไปันนิมพุทธาท่าเองทำมาทำเวปเวทิปปุกาลิเทวปวัตตุมิวทิมหาว่าจะตัดตานางมีตูมีท่านเม่ตาบิดาจะนัดจังนี่ละจังละกรตุวเอวังทำนี่นั่นละจังละกระตุ่สัพพนาบทุ่สิบท์ เทวดาอุเชยะคาถาสุขัปัตตาจินีรูก้าปิยาปัตตาจินีปิยาสุขัปัตตาจินีสุขาวุธสุสเปป์ปิบาลินหเอตวตตาจะมีธรรมดังมุจยะธรรมดังสเปเทวันโนโมตันตุสัพสันปจิยาตานาสันตุสัตถายติลังลักันตุสัพทาภาวนาพิรตาหูสุขัจสันตุเทวดาคาตา บทที่สิบเจ็ดโหตุสัพังสุบังกาลังรักขันตุสัพเตวตาสะพังูานุภาวนะสตรโหนตูนิรันตังโหนตุสัพังสุบังกาลังรักขันตดสบเวตาสะพสังานุภาเวนาสตรีโหนตูนิรันตังบทที่สิ สัพปะรทาปลาปต้าปัจจิกานจยังบลังอาหันตานจิจิจนาลันัามิสัพุสัพปะรทาปลาปต้าปัจจิกานจยังาลังอาหันตานจิจิจนาละันัามิสัพสุสัพปะรทาปลาปตาปัจจิกานจยังบลังอาหันตานจิจิจนาลันามิสัพสสัพรทาปลาปตาปัจจิกานจยังบลังอาหันตานจิจิจนาลันัญามิสัพสัพปรทาปลาปตาปัจจิกานจยังมลังอาหันตานจิจิจนาลปานสัพสบปาปาาต้าัจจิกานิ มิสะปะโสสะเพภูตาปรปตะปจิกันเนจียงบัลังอาหารตานันเจชเชนะขันพันธามิสะปะโสสะเพปูตาปะรปตะปจิกันเนยียงบังลังอาหารตานันเจชเชนะขันพันธามิสะปะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจานิทานอนุภาพแห่งความเพียรในส่งในการชำระต,ตายด้วยการสารยายบทสวดนมะสมรประเพลศและขณะวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงและขอเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเจ็บฟราดาทั้งหลายโปรดอนุมูตะนาในการสารยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อดูมรนะโปรดอมุมพลในก่ข้าพเจ้าแล้วถูกมองคนปิดตายยอดเศรษฐีเหรียนยอดสศรษีเหียนไม่ครูแปดตลอดจนมงคลบางคนที่ต่ำชี้สร้างให้คือ ให้เปลี่ยนเลยนะว่าแผงว่าปริสำเร็จสศักดสิทธทุกประการได้เชิญสาธุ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 ค